โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ list นะครับ มาเป็น data source ให้กับ combo box แล้วก็ listbox นะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดกันต่อนะครับ ซึ่งตอนแรกนั้นผมสอนการใช้ array ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะมาสอนการใช้ list of string นะครับ list of string ให้เราประกาศตัวแปรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า data source list นะครับ as new นะครับ list of string นะครับ จากนั้นก็ใช้คำว่า from นะครับ ให้เรา copy นะครับ ค่าด้านบนนี้มา เพราะไวยากรณ์มันคล้ายกันนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็นำ data source ตรงนี้มาเป็นมาแทนคำว่า my month นะครับ แล้วผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ไว้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น xxx เพื่อให้ดูแตกต่างนะครับ ลองทดสอบรันดูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ xxx เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้ list of string นะครับ ผมจะเปลี่ยนกลับนะครับคำถามคือเราสามารถใช้แบบนี้กับ listbox ได้หรือเปล่านะครับ ลองดูเลยนะครับ มันจะมีคำสั่งคล้ายกันเห็นไหมครับ data source เท่ากับ data source list แค่นี้เองครับ ฉะนั้นลองทดสอบดูนะครับ เราจะพบว่านะครับ ตรงนี้ ตรง listbox ของเราก็มีรายการเหมือนกับใน combo box เวลาเราเลือกอะไรเนี่ยมันจะไปด้วยกันเห็นไหมครับ แบบนี้อลองเล่นดูนะครับตรงนี้ แต่ว่าปุ่มพวกนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าการใช้ data source สำหรับคอนโซลเหล่านี้นะครับ มันจะต้องใช้คำสั่งที่แตกต่างนะครับ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในเลคเชอร์ถัดๆไปนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ